สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นเล่นๆนะครับ ช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้เราจะไปมอบของ ให้คนยากไร้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับจุด บ้านกวดนะครับ สว่างบ้านกวด
อ่ะยังไม่หมด
แล้วกี่อย่าง ฮะ มีมาม่าปลากระป๋อง ข้าวสาร มีชูรสด้วยไหม หมดยัง มันมันกี่ตำบล
เออต้องนับจิตนะต้องละเจ็ดอ่ะ
เอาขึ้นมาได้น้ำไหมนี่
น้ำไปไม่ได้อย่างสอง
มันต้องแบ่งเป็นจุดเป็นจุดดิ ต้องถามพี่ชัยอ่ะ กำลังเตรียมของนะครับ จะไปมอบของนะครับ อันนี้ล้างรถแต่เช้าเลย วันนี้เข้าเวรใช่ไหม ไอ้แก๊ปอ่ะ เมื่อคืนไปไหนเมื่อคืนไปไหน ฮะ
แม่เจ้า
เมื่อคืนไปไหน
ไม่ไม่ไม่
ได้ข่าวได้ข่าวไม่ไปเปิดห้องเลยไหม
ไม่ได้ไม่ใช่ เมื่อคืน
เอ๊ะต้มไก่อะไรสี่ห้าทุ่มอ่ะ
<laughs> เจ๊เขามาสนับสนุนเฉย
ใช่ไหม มีมันมีพิรุธมันมีพิรุธ
ๆกำลังถามอยู่ ไปซื้อ
ซื้ออะไร
เอาน้ำแบบไหนเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงว่าน้ำที่จะไปซื้อมากิน
คนบ้าอะไรกินต้มไก่แม่งดึก
สวัสดีนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทีมงานของพวกเรากู้ภัยสว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอบ้านกรวดนะคะ วันนี้เรามีภารกิจนะคะ จะออกไปแจกของผู้ยากไร้นะคะ ซึ่งของที่เราได้รับมาเนี่ยค่ะเป็นของ เอ่อจากมูลนิธินะคะ
จะไปแจกในบ้างวะเนี่ย
วันนี้ออกไปแจกที่อำเภอบ้านกรวด อันนี้ตำบลบ้านกรวด อ่าสายตะกู เจริญแล้วก็หนองไม้งามนะคะ
คนยากไร้นะครับ
ประมาณ ประมาณสามสิบห้าชุดนะคะ อันนี้ผู้ยากไร้เราก็ให้อ่าผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะคะ เป็นคนเลือกให้นะคะ
แต่เมื่อวานเราก็แจกแล้วใช่ไหม
เมื่อวานเราก็ไปแจก
ตำบลไหนบ้าง
หินลาด เมื่อวานไปแจกหินลาด เขาดินเหนือ จันทเพชร
โนนเจริญด้วยใช่ไหม
เราเจอฝั่งฝั่งฝั่งทางโน้นฝั่งทางโน้น
วันนี้เราจะมาฝั่งบ้านกวดนะครับ
แต่ฝั่งทางนี้ มันสวน ปีนี้ได้มาเจ็ดสิบชุดนะคะ ในหนึ่งชุดเราก็จะมีข้าวสารห้ากิโลปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค
มีน้องตู้นี่
มาม่ามาม่าหนึ่งหนึ่งแพ็ค
น้องตู้กับน้องลินจี
แล้วก็ น้ำมันน้ำปลา ของยังชีพนะคะ เบื้องต้นก็ไม่ได้มากมายก็
ช่วยๆกัน
ช่วยช่วยกัน
แต่ยังไม่จบกับคนนี้ครับ ต้องถามก่อน
อ๋อนับไม่เหรอ
ต้มไก่ทำไมต้องกินตอนคืนด้วย
น้องไก่ก็มันมันจับได้ข้ามครับ
ฮะ
คุณนายก็ได้ เอา
จับค่ำเลยจับอะไรค่ำ
ยี่สิบบาทแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกกาแฟเอ็มร้อยเอ็มร้อยมัน
สั่งอะไรซื้อน้ำ
เอาบันนี้เลยบอก
เออเอาเบอร์นี่เลยกาแฟกระดูกเลย
บางส่วนก็แจกไปแล้วครับเมื่อวานครับ อันนี้ของวันนี้นะครับ
ไม่
วันนี้จะเป็นตำบลบ้านกวดนะครับ เมื่อวานฝั่งนนเจริญหินลาด จันทบเพชร นำทีมด้วย เจแนนครับ แล้วก็พิวิทย์ สอทอตุ้ย น้องนัท ช่างดา น้องตาลนะครับทั้งแก๊งนะ แล้วก็หมวดชัยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเป็นฝากเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ สวัสดีครับ